สวัสดีทุกคนนะครับมุงมิงบอยริวกิเองนะครับผมก็วันนี้เนี่ยตอนแรกเว้ยคือทางร้าน David Homemade Soft Cookie เขาได้ส่งตัวผลิตภัณฑ์ของเขามาให้เราได้ชิมกันก่อนหน้านี้เว้ยซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราก็ทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเว้ยเนี่ย มันมีความรู้สึกผิดเว้ยคือมันอร่อยจริงๆเว้ยมันอร่อยมากอร่อยมากจนเรารู้สึกผิดที่เราทำคลิปได้แบบไม่ดีเท่ากับคุณภาพที่เขาให้เรามาเว้ยคือมันแย่กว่าที่เขาทำมาให้มากๆอ่ะคือเขาทำมาอร่อยมากคือแกมันอร่อยจนรู้สึกผิดจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นซอฟต์คุกกี้ที่อร่อยเกินไปอ่ะจริงๆนะนี่พูดแบบไม่อวยเลยคือแบบว่าเรายอมซื้อเองเพิ่มเลยก็ยังได้เลยอ่ะแต่เนี้ยเราก็ไปขอเขาไปคุยกับเขาดูทีนี้เขาก็ใจดีให้เรามามีโอกาสแก้ตัวกันนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็มี 6 รสชาติให้เราได้ลิ้มลองซึ่งของจริงก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยซึ่งณตอนนี้เวลาปัจจุบันมีบูธเปิดอยู่ที่ M Quartier
ชั้นจี
ชั้น G แต่ว่าหลังจากคลิปออกบูธน่าจะปิดไปแล้ว <laughs> เพราะว่าน่าจะเปลี่ยน
อืม
แต่ว่าทุกคนยังสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับผมโดยขึ้นตามนี้ก็ไปหามากินกันได้คือมันอร่อยจริงๆเว้ยแกคือไม่อร่อยให้มาถีบหน้าแพรเลย
เฮ้ยแก
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜?
มาลองเลยอันนี้รสแมคคาเดเมีย
ว้าว
คือเนื้อมันนิ่มมากจริงเว้ยนิ่มแต่ด้านในยังมีความแน่นอยู่อะเขาเคลมมาว่าวัตถุดิบที่เขาใช้เว้ยเขาใช้แต่วัตถุดิบแบบคุณภาพจริงๆอะแบบพวกช็อกโกแลตไอ้พวกเมนูที่เป็นช็อกโกแลตอย่างอันเนี้ยเขาก็ใช้ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเว้ยและที่สำคัญคือไอ้คนผลิตเนี่ยืเขาเป็นคนอเมริกาเว้ยคือเขาใช้คนอเมริกาทำเว้ย
อ ม หล่อด้วย
เนื้ออเมริกา แพ้
อ่ามกลิ่นเนยนี้ความหอมนี้คือแบบ
ตัวนี้เป็น red white ปื๊ด
โอ้
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตขาวว่ะ
แบบ อ๋อแบบ white chocolate อะไรอย่างงี้อ่ะ
แน่นจริงอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
กินดิ
ไม่ให้
เออ
ทำไงก่อน
ขอหน่อยครับต้องทำไงอ่ะโฮงโฮง
ห้อง
อืม
อันนี้อะไรนะ
oatmeal
โอ๊ตอะไรนะ
อืม อืมหืม
เอา ดูเนื้อช็อกโกแลตดิแม่งมาเป็นก้อนเลยนะเว้ย กรุบๆเลยอะดูอย่างขนาดกัดไปแล้วยังมีเนื้อช็อกโกแลตอยู่เต็มเลย
อืม
อันเนี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากเว้ยคือปกติอะซอฟคุกกี้ทั่วไปอะมันจะมีรสอยู่แบบจำเจอะ
<chuckles>
2-3 รสอะอันนี้เว้ยเขาผลิตออกมาเป็นรส M&M แล้วแกดูเม็ด M&M ยังติดอยู่เลยอะ เห็นปะสีลุ้งเลย
ว้าย
M&M
<chuckles> เสียงดังกรุบ
แปลกใหม่ดี texture ต่างกับอันอื่นเลยนะเพราะมันแบบรวมหลายๆอย่างอะ
กับ อืม สีสวยมากเลยอ่ะชอบ
ด้านล่างมันมีความไอ้นี่นิดทำแบบ
โอ้
burn ๆนิดนึง
อืม อืม
แล้วมันจะกรอบๆด้านล่างชงมาแต่ไม่ได้กิน เฮ้ยไอตัวเนี้ยตัวเด็ดคือเราอยากลองมากเลยเว้ยคือมันนิ่มมากคือมันเป็นตัวมัชเมลโล่เว้ยแล้วแกดูด้านหลังเห็นปะมัชเมลโล่ยังเยิ้มอยู่เลยเว้ย
โอ้โห ความยืดนี้
อิทาดากิมา
ดูหน้าดิ
โอ้ยแกมัชเมลโล่คือดีอ่ะ
อืม
คิทแคทคืออยากรู้ว่าเขาอ่ะให้วัตถุดิบแบบไม่งกขนาดไหนมาดูหน้านี้ คิทแคทเป็นชิ้นยังมีอยู่เลยอ่ะ โอ้โหชิ้นคิทแคท ให้ feel เหมือนเวเฟอร์สตรอเบอรี่เลยลอง
มาคิดแคทเราชอบคิดแคท
ตากล้องก็เพลินแล้วไม่ถ่ายแล้วกินแล้วไม่เอาแล้ว
เราทำไงอ่ะมัน
กินไปกินไปกินให้หมด
<chuckles> โอเคเราก็จะถือมือหนึ่งก็จะถือ
โอเคก็นะเราก็มารีวิวกันแค่นี้ รู้สึกว่างานนี้เราจะตั้งใจทำให้มากกว่างานที่แล้ว คือของครั้งที่แล้วเราเสียดายมากเลยด้วยความที่มันแบบเขาส่งมาทางจดหมายแล้วทีนี้เราก็ต้องแช่ตู้เย็นใช่ไหมแล้วเราเพิ่งรู้ทีหลังไว้ว่าถ้าแช่เกิน7วันนะจำไว้นะหนูๆแช่เกิน7วันมันจะเสียแต่ว่าอันนี้พอไม่ได้กินแบบที่ว่ามันเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยอันเนี้ยคือแพรก็ไปรับให้ที่ M Quartier แล้วมันก็สุดยอดมากจริงๆก็ใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปสั่งกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย ค้าง
เร็วเร็ว
ไม่ให้ไปกินไม่ให้ไปกิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็วปิดปิดกล้องด่วนปิดปิด
ไม่ให้ไปกิน ไม่ให้ไปกิน อีกมือเหรอ
No, I don't wanna go too fast. No, 'cause nothing really lasts. Yeah, I think I need some time.